กูฝัน กูกล้า กูบ้าที่จะทำเพื่อคนข้างหลัง กูสร้างจนร่างกูถูกฝัง ต่อให้จะพัง พินาศกูก็จะไม่เดินกลับหลัง มึงฟังดีๆ กู wanna be now I'm fucking begun กระ จัดเต็มเลยน้อง Let's go.
ขอต้อนรับสู่สงครามแรปเปอร์
มึงก็รู้ไม่ใช่เหรอว่ากูไม่ได้มาทำเพลงเพราะจะเป็น nobody
Wannabe ฝันกล้าบ้าดัง ผลงานซีรีส์ไทยที่กล้าและบ้าพอที่จะแตกต่างจาก ViuOriginal และ b i n e t o n Film หยิบเรื่องราววัยรุ่นแบบ Coming of Age มาแหกขนบใหม่ ไม่ให้วนเวียนอยู่กับแค่เรื่องราวของรักวัยรุ่น แต่หัวใจหลักคือเรื่องราวของความฝันและเสียงเพลงในโลกของแรปเปอร์
คนเราอะถ้าอยากจะทำอะไรสักอย่างก็ทำได้ทั้งนั้นแหละ
บอกเล่าผ่านสองเส้นทางสุดเข้มข้นของสองหนุ่มต่างขั้ว
นายเซเน็กเหรอ อย่าให้กูดังบ้างแล้วกัน จำหน้ากูไว้ดีๆนะไอ้เหี้ย
นนกุลนักแสดงหนุ่มสายคุณภาพ ฝีมือรอบด้าน จากหนังไทยโกอินเตอร์ ฉลาดเกมโกง สลัดทุกภาพจำเพื่อรับบทเป็นปืนแรปเปอร์หนุ่มหัวนอก เลือดร้อน สนใจแต่ผลประโยชน์ ยอมทำทุกอย่างเพื่อพิชิตฝัน
กูทำมาด้วยตัวเองดิมีแค่ไมค์กับเพลงดิถ้าวันนี้มึงมากูบ้าวันนึงมึงจะรู้ว่าทุกอย่างที่มึงเขียนมันผิดอ่ะอ้อ
กันเศรษฐพงศ์แรปเปอร์หนุ่มรุ่นใหม่ที่เคยระเบิดความมันในรายการ The Rapper 2 รับบทเป็นหวังดี หนุ่มเนิร์ดผู้ใส่ซื่อไม่รู้ว่าตัวเองชอบอะไร จะไปไหนต่อ วันๆได้แต่แอบเพ้อหาแหม่ม สาวสวยดาวโรงเรียนเพื่อนสนิทของเขา ที่ตอนนี้กำลังจะกลายเป็นไอดอลวงดัง
ถ้าแหม่มดังแล้วเราจะไม่ได้เจอกันแล้วเหรอ
อืม หวังก็ดังตามมาด้วยดิ จะได้เจอกันไง
เพื่อลบคำครหาว่าตัวเองเป็นหมาเห่าเครื่องบิน เขาเลยขออาสาไปเป็นเด็กฝึกงานของแก๊งแรปเปอร์ underground ของปืน เพื่อหวังเรียนวิชาแรป
ผมอยากเป็นแบบพวกพี่ฮะ
เดี๋ยวให้พี่คนนี้เขาฟังด้วย
อันความรักที่มีแสนประหลาด ฉันขยาดรักเธอนั้นรู้ไหม เพื่อนคนนี้อยากมองเธอเช้าค่ำไป รู้เอาไว้ว่าฉันนั้นแสนหวังดี
มึงมันกะโหลกไอเด็กกระโปงไอ้ wannabe
นี่คือเรื่องราวของกลุ่มวัยรุ่นที่ต้องการจะสร้างตัวตนให้มีชื่อเสียงและเป็นที่ยอมรับ แต่ละคนต่างมุ่งมั่นกับเป้าหมายของตัวเอง จนไม่ทันสังเกตว่าความสำเร็จที่หอมหวาน อาจนำพาชีวิตของพวกเขาไปสู่อีกเส้นทางหนึ่งที่ยากจะย้อนกลับ
พอมึงดังแล้วอ่ะเขาอ่ะจะเดินมาหามึงแน่ๆเพียงแต่มึงอ่ะยอมแค่ไหน
ท่ามกลางความรัก มิตรภาพ สงครามเพลงแรปและชื่อเสียงที่ได้มา เขาและเธอต้องแลกด้วยสิ่งสำคัญบางอย่างในชีวิต WANNABE ฝันกล้าบ้าดัง คือโปรเจกต์ซีรีส์ในฝันของผู้กำกับต้อมนิธิตชายผู้หลงใหลในโลกของแรปเปอร์ผันตัวจากโฆษณามาลองทำซีรีส์เพื่อนำเรื่องราวชีวิตหลากแง่มุมของคนกลุ่มนี้มาตีแผ่ให้ทุกคนได้เห็น แน่นอนว่าความท้าทายของซีรีส์เรื่องนี้หนีไม่พ้นการพลิกบทบาทครั้งสำคัญของนนกุลที่เดิมทีแล้วมักจะได้รับแต่บทพ่อหนุ่มคนดีงวดนี้ขอลองเป็น bad boy เต็มตัว ฟิตหุ่น เปลี่ยนทรงผม ฝึกแรปศึกษาโลกที่ไม่เคยรู้มาก่อนจนถึงแก่น
Respect เหมือนกัน
ทั้งหมดเพื่อเข้าถึง character
พอวันนี้มึงมองกูบ้างวันหนึ่งมึงจะรู้ว่าทุกๆอย่างที่มึงเขียนมันผิดเธอเป็นแบบมึง
ในขณะที่คนหนึ่งต้องฝึกแรปฝั่งของกันชาลีต้องหาทาง down skill ของตัวเองเพื่อกลับไปเป็นคนที่ไม่รู้อะไรเกี่ยวกับแรปมาก่อน
หวังแรปได้เหอะ เพลงดังมากด้วย
ฉาก battle ของทั้งคู่เลยกลายเป็นอะไรที่ท้าทายอย่างคาดไม่ถึง
เนี่ยมันเป็นช่วงเวลาของมึงเว้ย
เสริมทีมล่าฝันโดยมารีนาสดานันท์นักแสดงสาวลูกเก๋น้องสาวแท้ๆของมากกี้พร้อมโชว์พลังเสียงให้ทุกคนได้ถึง
เจ็บเจียนตายพังทลายจะอยู่จะไปก็คงไม่ต่าง
ในบทวายสาวสวยเสียงดีที่มีปัญหาด้านการเงินจนต้องเบรกความฝันแล้วเลือกเส้นทางที่ไม่เคยคิดว่าจะทำเพื่อจุนเจือครอบครัว การได้กลับมาทำเพลงกับปืนทำให้ไฟฝันในตัวของเธอกลับมาลุกโชนอีกครั้ง ที่นั่นเธอได้พบกับรังอดีตเด็กสลัมผู้มีใจรักในฮิปฮอป underground และยังเป็นเพื่อนสนิทของปืนถึงภายนอกจะดูเป็นคนเงียบๆแต่เมื่อไมค์เข้าปากทั้งฟลอร์ต้องลุกเป็นไฟ
แรปจนเป็น professional แรปจนเป็น capital กูเขียนทุกอย่างขึ้นมาจากความจริงกูจะเปลี่ยนจากดินเป็น platinum
รังรับบทโดยดรีมสุภกิจแรปเปอร์หนุ่มมาเทเจ้าของฉายา Dream High เคยวาดลวดลายสุด flow มาแล้วในเวที Show Me the Money เบื้องหลังความสำเร็จของวงยังมีแทนอดีตแรปเปอร์ยุค 90 ผู้ล้มเหลวในการคว้าฝัน
ทำไมมึงเปลี่ยนใจเลยนะ
แล้วผันตัวมาเป็น music producer ผลักดันแรปเปอร์รุ่นใหม่อยู่หลังม่าน
มึงเอา beat ไปนะ เดี๋ยวกูส่งให้ มึงไปแต่ง rhyme ท่อนมึงมา
แทนรับบทโดยแทนทันยุคแรปเปอร์ฝีปากแซบเจ้าของฉายาเจ้าพระยาทันยุคดีกรีเป็นถึง hype man ให้กับกอล์ฟ Fucking Hero
อย่าหลับทับสิทธิ์ที่พวกเราจะต้องตื่น ฟื้นสู้ทุกวันคืน สู้ยิ้มไว้นึกไว้อยู่ในใจว่าต้องสู้ ไม่ใช่คุณแค่คนเดียวในโลกนี้ที่เคยล้มจะเด็กน้อยหรือเติบใหญ่เกิดขึ้นได้ทุกคน
เติมความหวานโดยสองนักแสดงสาวรุ่นใหม่ฝีมือไม่ธรรมดา เมวริศลาในบทแหม่มสาวสวยดาวโรงเรียนผู้มีฝันอยากเป็นไอดอลชื่อดัง
ก็อยากดังมาตั้งแต่เด็กเหมือนกัน
นุ่นพิชาธรหน้าคุ้นๆก็ไม่ต้องแปลกใจครับเพราะเธอคนนี้คือน้องสาวแท้ๆของนนกุลรับบทเป็นปั่นน้องสาวสุดห้าวของปืนที่ต้องคอยจัดการปัญหาต่างๆนานาที่พี่ชายของตัวเองก่อ
แล้วเนี่ยมันใช่เรื่องไหมที่มาทะเลาะกันต่อหน้าคนอื่นในสตูแบบเนี้ย
ด้านเสียงเพลงที่จับจังหวะหัวใจของคนดู คือหน้าที่ของ T Biggest นักร้องนักแต่งเพลงมากฝีมือ เจ้าของเพลงจากคนที่เคยรัก รับตำแหน่งเป็น music producer ให้กับซีรีส์สรรหา beat ที่ใช่ พร้อมปลุกใจทุกคนที่มีฝัน อยากจะเป็นแรปเปอร์
1 2 3 WannaBe WannaBe
ผมมาต้องเอาชนะไอ้ปืนมัน
ไม่คิดว่าพี่จะเฮี้ยขนาด
กูรู้ว่าตัวกูเองอ่ะมีค่าเท่าไหร่
แต่มึงอย่าลืมนะเว้ยบันไดอ่ะ แม่งไม่ได้มีไว้ขึ้นอย่างเดียว
Wannabe ฝันกล้าบ้าดัง ดูได้แล้ววันนี้ที่วิวเท่านั้น และพบกับตอนใหม่ทุกวันอังคารและวันพุธ เวลา 2 ทุ่ม Viu บริการด้านบันเทิง ที่รวมทั้งซีรีส์รายการทีวี และรายการเพลง ไว้ครบจบในที่เดียว โหลดแอปได้แล้ววันนี้ ก่อนจากกันไป บอกพวกเราหน่อยครับว่า ใครมีฝันอยากเป็นแรปเปอร์กันบ้าง ถ้าคุณรักการดูซีรีส์ก็อย่าลืมกด sub กดแชร์ กดไลค์ และกดปุ่มแจ้งเตือนเอาไว้ เพื่อไม่ให้พลาดหลากคอนเทนต์สุด exclusive เจาะลึกถึงความบันเทิง หลากหลายกว่าใคร ที่เดียวที่จดอ JUST do it พิมพ์จารีตภาษาอังกฤษ ส่วนดูภาษาไทย